หลายคนมองว่าบล็อกโคลีเป็นผักสุขภาพทั่วไป แต่ความจริงแล้วนี่คือพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ดีอย่างสม่ำเสมอ 1. ได้พืชเศรษฐกิจเกรดพรีเมียม บล็อกโคลีจัดเป็นผักสุขภาพที่ราคาสูง และเป็นที่ต้องการตลอดปีในกลุ่มร้านอาหาร คาเฟ่ และอุตสาหกรรมอาหารแช่แข็ง ทำให้สร้างรายได้มั่นคง 2. ได้สุดยอดผักที่อุดมไปด้วยสารอาหาร บล็อกโคลีอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินเค และสารต้านอนุมูลอิสระ 3. ได้วัตถุดิบทำอาหารสุขภาพหลากหลายเมนู สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายรูปแบบ ทั้งสลัด นำไปนึ่ง ผัดกับเนื้อสัตว์ หรือนำไปทำซุปเพื่อสุขภาพ 4. ได้พืชที่เก็บเกี่ยวได้ต่อเนื่อง เมื่อตัดหัวบล็อกโคลีส่วนกลางไปแล้ว ต้นจะยังสามารถแตกหน่อด้านข้างออกมาให้เก็บเกี่ยวได้อีก ทำให้สร้างผลตอบแทนที่คุ้มค่า หากคุณสนใจอยากปลูก เราแนะนำเมล็ดพันธุ์ในตะกร้าไว้แล้วนะคะ เป็นสายพันธุ์ที่ให้ดอกแน่น หัวใหญ่ สีสวยงาม ทนทานต่อการขนส่ง ปลูกประมาณ 3-4 เดือน ก็เริ่มเก็บผลผลิตไว้ทานและสามารถขายสร้างรายได้